สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากบาร์ยนต์นะครับผมชุดสุดท้ายนะครับมีจำนวนทั้งหมด8เล่มเท่านั้นนะครับ ช้าหมดอดใช้นะครับเป็นชุดสุดท้ายจะเป็นมีดแล่บางคมเฉียดเฉือนคมจัดนะครับมาเชิญชมกันก่อนนะครับ เล่มที่1ครับผมยาวอยู่ที่9นิ้ว7หุนกว้าง 1.6 สัน 4 มิล 4.5 มิลนะครับหลังก็จะมีร่องบาร์ของสตีลเยอรมันนะครับราคา 900 บาทนะครับ ออกแบบมาสำหรับแล่ซอยนะครับ ตั้งคมสูงมากเลยนะครับ คมจะหวานเจี๊ยบเลยนะครับ900 บาทครับ เล่มที่2ยาวอยู่ที่ 9.6 นะครับ กว้าง 1.6 นะครับ สัน 4.5 มิลนะครับมีร่องบาร์ด้วยนะครับ คมจัดมากเลยนะครับทรงสวยนะครับ เล่มที่2ความคมครับ คมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่3ยาวอยู่ที่10นิ้วนะครับผมกว้าง1นิ้ว6หุนครึ่งนะครับ สัน 4.5 มิลนะครับ ผมจัดมากเลยนะครับ ลากช้าๆให้ดูเลยนะครับ ทรงสวยมากเลยนะครับ เล่มที่4ยาวอยู่ที่10นิ้วนะครับกว้าง 1.7 สัน 4.5 มิลนะครับผม1-4 ราคาอยู่ที่ 900 บาทนะครับ 5-8 ราคา 1,000 บาทนะครับ ผมจัดมากเลยนะครับเล่มที่4ครับ เล่มที่5ยาวถึง11นิ้วกว้าง 1.6 นะครับ สัน 4.5 มิลนะครับผมบาร์เลอร์สตีลเยอรมัน ดูความคมกันก่อนเนาะ โอ้โหคมจัดมากเลยนะครับเล่มที่5ครับยาวด้วยนะครับ เล่มที่5 1,000 บาทนะครับ เล่มที่ 6 ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 1 หุนกว้าง 1.6 นะครับ สัน 4.5 นะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมจัดเลยนะครับผม เล่มที่ 7 นะครับ 11.2 กว้าง 1.6 นะครับ สัน 4.5 ครับ เล่มที่ 7 ก็สวยมากเลยนะครับ คมนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ผมลากช้าติดนะครับ ทุกเล่มก่อนส่งเสียจะทำคมหวานเจี๊ยบทุกเล่มเลยนะครับ 1,000 บาทเล่มที่ 7 เล่มสุดท้ายยาวอยู่ที่ 11.2 กว้าง 1.5 สัน 4.5 นะครับ 11.2 นี่คือยาวสุดเลยนะครับ คมจัดมากเลยนะครับ คมจัดหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยนะครับ ลากช้าได้ดูเลยนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยนะครับ 0897560208 นะครับ ทุกเล่มนะครับ แถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับ 1-4 900 บาท 5-8 1,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ